สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็สิมา เว้าพื้นต้นมะขอพี่น้อง เว้าพื้นต้นมะขอพี่น้องเว้าพื้นต้นมะขอ เป็นอย่างบ่ยังเว้าพื้นมัน บาดเอาไปปลูกบ้องเป็นแป้นมันผัดบ่เกิดให้กินพี่น้องเลย อันนี้เกิดเองนี่พี่น้องนะ เกิดเองนี่ สองต้นนี่ เจียงในทุกที่ทุกแดนนี่พี่น้องนี่ บาดมาเกิดอยู่ข้างอัน กอไผ่พี่น้อง หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ เบิ่งเอาด้วยล่ะ พี่น้อง บาดตั้งจะปลูกมันบ่เกิดพี่น้องเลย บาด ทิ่มในทุกที่ทุกแดนมาเกิดพี่น้อง โอ้เบิ่งเอาพี่น้อง สองต้นเคียงกันเลยพี่น้อง มันก็บ่อันนี้บ่ต้องปล่อยให้มันเกิดไปตามธรรมชาติของมันพี่น้องลองเบิ่ง นี่สองต้นนี่แหละ ต้นมะขอพี่น้องมะขอ ถ้าเบิ่งมันสิเยอะได้ซ้ำเด้อพี่น้องต้นข้างกอไผ่นี่พี่น้อง หรือว่ามันมักดินแบบนี้บ่พี่น้องดินแบบว่าเกิดแบบ ที่หกๆที่อันแคบๆแน่สิบ่พี่น้องต้นมะขอว่า โอ้ยบาดมันสิเกิดมันก็เกิดแบบนี้พี่น้อง บาดมันสิเกิดถ้าเบิ่งพี่น้องเยอะนี่พี่น้องแบบนี้ มีสิทธิ์เยอะนี่พี่น้องต้นมะขอนะ ถ้ามันได้เกิดเองมันล่ะพี่น้อง จักมีปุ๋ยมี หยังที่บ่อยู่ในพื้นดิน เกิดขึ้นมาพี่น้องก็แปลกคือกันนะพี่น้อง แปลกคือกันเลยพี่น้องเอ้ย บ้านเราไปเอาไปปลูกผัดตายพี่น้องปลูกแบบ บ้องมันอยู่นะพี่น้องตาย พี่น้องมะขอนะ บาดมันสิเกิดกะบ่ยากพี่น้องเกิดไปตาม แคบๆแคบๆลืบๆเกิดโอ้ยมะขอบาดเอาไป จับเจือบัดตายบ่เกิดพี่น้องเอ้ย ทำไมคือกันเนาะ เอาขึ้นมา หน่อไม้พี่น้อง เอาทันลุ้นพี่น้อง ต้นไม้ถ้ามันสิเกิดมันก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะต้นมะขอมักหยังก็ได้ถ้ามันสิเกิดให้กินพี่น้อง บาดเราไปตั้งใจซื้อพันธุ์มาปลูกมันก็บ่เกิดพี่น้อง ไข่ในแต่ว่านเนอไปที่พระเดชพี่น้อง คือกันกับมักแตงพี่น้อง พามาเบิ่งมักแตงมัน ว่าเพิ่นมักแตงนะพี่น้อง โอ้ย เมียนลูกแตงอยู่พี่น้อง เกิดเสยว่ะพี่น้อง ลูกแตงน้อยพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจปลูกตั้งใจหยัง มันก็เป็นหน่วยให้เห็นอยู่พี่น้อง อยู่ใต้เถียงพี่น้อง อยู่ใต้เถียงเสยพี่น้องเอ้ย โอ้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง เว้าพื้นส่ำนี้แหละ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแดดๆ พี่น้อง มันแดด แดดเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว แดดสองมื้อแล้วพี่น้อง เมฆก็หนาอยู่ เขาข่าวว่าถ้าเบิ่งตอนสิ้นเดือนพุ้นล่ะพี่น้อง ปลายเดือนพุ้นล่ะพี่น้อง สิ้นเดือนพุ้นล่ะไป มันจะมีฝนอยู่บ่ แฮมๆ อากาศแฮมๆ อยู่นาพี่น้อง มันออกมานอนเว็นอยู่นาครับพี่น้อง อันนี้ต้นมะนาวเฮาพี่น้อง มะนาวเฮาเป็นหน่วยอยู่เด้พี่น้อง เป็นห้าหกหน่วยแล้วเด้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้อง ห้าหน่วยพี่น้อง ห้าหน่วย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาไว้เว้าพื้นคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าสิเว้าพื้นหยังเกี่ยวกับนี่แหละ ที่มันด่าเฮาบ่ได้นี่แหละพี่น้อง <laughs> มีการตอบโต้นี่แหละพี่น้อง เว้าพื้นมักพวกผักพวกหญ้าพวกต้นไป ต้นไม้เว้าไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ไร้สาระเนี่ยก็อย่าว่ากันพี่น้อง คลายเครียดไป ซุมเซกันไป คลิปก็รวมๆ กันไป หมุนอุ้ยปุ้ยคลิปก็ได้พี่น้อง หมุนรวมสารพัดคลิปเฮ็ดไปพี่น้อง อย่าว่ากัน เพราะว่าเฮ็ดก็เพื่อความนี่แหละเจ้าของนะพี่น้อง มักเจ้าของเลยนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ บาดาลพี่น้อง บาดาลต่อท่อพี่น้อง ท่อแรงดัน เดินท่อ เดินท่อไป ไปได้ไกลสบายเลย น้ำบ่อยากเต็มมันเด้อ น้ำบ่อยากเต็มปากมันมาเด้อเนาะ
เต็มเลยนะ มันอยู่ปลายท่อมันจังซั่นแหละ
มันบ่
มันอยู่ปลายถอเด้มันเต็มแล้วน้ำไม่งั้นมันจะไหลสะมันไหลไหล
ถ้าปิดตัวนี้น้ำสิออกผงนี้แม่นบ่ มันสิผงมันดันกันนะ
น้ำปิดตัวนี้ก็ออกไปพุ่นแล้ว
นะ
ออกทางพุ่นแล้วเปิดทางพุ่นไว้
แต่ว่าเนี่ย มันปิดบ่ได้เด้น้ำมันผงนี่
บ่ ออกทางพุ่นถอมันน้อย
นั่นแหละท่อมันน้อยอยู่ นี่บ่น่าใส่ก็ได้นี่อันนี้นะ แรงดันมัน
มันต้องสูบยกนานได้ป่ะนี่ สูบเพื่อมันจะอันนี้เราสูบแค่นี้มันก็ออกแล้วนี่
บ่ใส่อันเดียวก็ได้สิ
นี่อาศัยว่าเราสูบแค่นี้น้ำมันก็ออกเลย
เนาะ
ที่เราปิดหู ยกสักนิดก็พอแล้วนี่
เนาะมันก็ไปละ
ก็ไปละ
โอ้น้ำมันก็พุ่งมานี่คือเขา
ก็มันล้นมันล้น
มันล้นเนี่ยว่ะ
มันท่อมันน้อยเห็นมันท่อลงมันน้อย
ตอนใส่ก็ บ่ใส่ซะนี่สิ
บ่ใส่เขาก็สูบ
มันจังบ่ผงนะว่าไงไปถ้ามันหลวงไปรถ บ่ต้องให้มีแรงดันมานี่
ก็บ่มีแรงดันคือเก่ามัน
นี่เด้แรงดันตัวมันนี่เด้ขึ้นมานี่เด้แรงดันน้ำพุงเด้นี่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 แหละเอาตัวนี้แล้วเป็นแรงดัน นี่เดียวก็พอ น้ำมันออกมาแบบนี้
มันก็ไหลนานเนี่ย ทุบแค่นี้แหละ